نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ หลังจากชีวิตของเรา ได้อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว พี่น้องรู้ไหม ริสกีที่ดีที่สุด ในชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคืออะไร ริสกีแปลว่า สิ่งที่เป็นความดีที่อัลลอฮ์ประทานให้ อะไรที่เป็นความดีที่อัลลอฮ์ประทานให้เนี่ยเป็นริสกีทั้งหมดเลย อากาศเป็นริสกี ความรู้เป็นริสกี ความฉลาดที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แต่ละคนไม่เท่ากันเป็นริสกี เนี่ยมือที่ยกได้ บางคนเป็นอัมพาต จะยกมือกาวหลังเนื่องมาจากมดมันกัดอยู่กลางหลังทำไม่ได้ เห็นไหม การยกมือขึ้นได้เป็นริสกี การที่คนคนหนึ่ง ถูกตัดไปแล้ว มือแขนยกไม่ได้เป็นอัมพาตแล้วนั่นอัลลอฮ์ตัดริสกีเข้าไปแล้ว ทุกอย่างที่เป็นความดีที่อัลลอฮ์ประทานให้เป็นริสกีทั้งหมดเลย ในชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาริสกีที่ดีที่สุด คืออะไร ลองคิดดูซิคืออะไร ใช่สตังค์ไหม ลูกหลาน ความเฉลียวฉลาด เงินทองมากมาย พืช หมายถึงว่าเรือกสวนไร่นาปศุสัตว์ ความมั่งคั่ง ความมหาศาลความสะดวกสบายรถยนต์ที่ดิน อันไหนที่เป็นริสกีที่ดีที่สุดพี่น้องลองคิดดูสิ อันนี้ถ้าหากว่าพี่น้องจะตอบว่าก็อิสลามเป็นวิธีเป็นริสกีที่ดีที่สุดอันนี้อย่าไปตอบอย่างนี้เพราะว่าหลังจากที่อัลลอฮ์ได้ให้เราเนี่ยอยู่ในศาสนาของพระองค์แล้วชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีอิสลามเป็นศาสนาอยู่แล้วเนี่ย หลังจากชีวิตที่เป็นมุสลิมหรือชีวิตที่เป็นมุสลิมแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นริสกีที่ดีที่สุดในชีวิตของผู้ศรัทธา อ่ะ มาดูนะครับ เอาหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตอบ และพี่น้องมาดูนะครับว่า เรา ได้รับริสกีตรงนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใด เรามีการฝึกฝนตนเองนะครับที่ จะเป็นผู้ที่ได้รับริสกีตรงนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใด ท่านอบูซะอีด นะครับ อัลคุดรี รฎิยัลลอฮุอันฮุมาอบูซะอีดอัลคุดรีรฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานอย่างนี้นะครับว่า อันนันนาส มินัลอันซอรซาอาลูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอาตอฮุมซุมมะซาอาลูฮุฟะอาตอฮุม ฮัตตานะฟะดะมาอินดะฮุ ประชาชนชาวอันซอรเป็นชนเมืองมะดีนะห์นะครับคนพื้นเมืองมะดีนะห์เนี่ยคนยากคนจนก็มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาขอปัจจัย ท่านนบีมีข้าวฟ่างก็เอามอบมาให้นบีมีอินทผลัมก็เอามอบให้นบีมีข้าวบาเล่ก็มอบให้นบีมีข้าวสาลีก็มอบให้ จนกระทั่ง สิ่งที่ท่านนบีมีอยู่เนี่ยหมด นะนบีอาจจะมีหะดียะห์มาจากไหนนบีอาจจะมีซอดกอฮ์ที่ท่านกักเอาไว้เนี่ยนะครับให้แก่คนยากคนจนแล้วท่านนบีก็เป็นผู้ที่แจกจ่ายให้แก่คนยากคนจน ใครมาขอนบีก็ให้ใครมาขอนบีก็ให้จนกระทั่งหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออยู่ที่ท่านแล้วที่เป็นริสกีที่เป็นปัจจัยที่นบีจะมอบให้แก่คนยากคนจนไม่มีแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในขณะที่ สิ่งที่เป็นริสกีที่มีอยู่ที่กรรมสิทธิ์ของท่านที่มีอยู่ในมือของท่านเนี่ยถูกจ่ายออกไปหมดแล้ว ท่านนบีก็บอกว่ามายะกุนอินดีมินคอยรินฟะลันอัดดะคิรอฮูอันกุม ไม่ว่าฉันจะมีอะไรก็ตามแต่ฉันจะไม่หวงพวกท่าน ฉันจะไม่ขี้เหนียวแก่พวกท่านท่านจะให้หมดเลยแต่ว่าสิ่งที่ฉันมีอยู่เนี่ยหมดแล้วให้หมดแล้วไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว ก็ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานความโปรดปรานให้แก่พวกท่านด้วย และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกอย่างนี้นะ หลังจากที่คนที่มาทีหลังแล้วไม่ได้อะไรเนี่ย คนที่มาแรกๆก็ได้ไปแล้วก็ไม่ได้มากนะได้คนละนิดคนละหน่อยไอ้คนที่มาทีหลังเนี่ยท่านนบีบอกว่าปัจจัยที่ฉันมีอยู่เนี่ยหมดแล้วแล้วไม่ได้อะไร ท่านนบีกล่าว คำพูดหนึ่งที่จะทำให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยเกิดกำลังใจอย่างยิ่งเลย โดยเฉพาะผู้ศรัทธาที่มาหาท่านนบีแล้วอยากจะมีอะไรสักนิดสักหน่อยที่จะเป็นริสกีไปกินไปประทังความหิวนะแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะท่านนบีบอกว่าที่ฉันนี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าฉันมีฉันจะไม่ขี้เหนียวเลยถ้าฉันมีเนี่ยฉันจะไม่กักตุนไม่กักเอาไว้เลยฉันจะให้ทั้งหมดถ้าฉันมี แต่ที่นบีมีอยู่เนี่ยหมดแล้ว คนที่มาทีหลังไม่ได้อะไรเลยท่านนบีก็บอกว่า วะมาอุอติยะอะฮะดุนอะตออันค็อยรอนวะเอาซะมินัสซอบร มินัสซอบร ไม่ว่าใครก็ตามแต่ในหมู่พวกท่าน ไม่ว่าบุคคลใดก็ตามแต่ในหมู่พวกท่าน ที่จะถูกประทานความดีให้ แล้วมันจะประเสริฐและมันจะเลอเลิศและมันจะดีไปกว่าความซอบัตไม่มี ไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่จะถูกอัลลอฮ์ประทานริสกีให้ไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่จะถูกอัลลอฮ์ให้ ในความดีที่มาจากพระองค์ ที่มันจะประเสริฐกว่าความอดทนไม่มีแล้ว เรียกร้อง เชิญชวน คนจนๆเหล่านั้นให้มีความอดทน เพราะความอดทนเนี่ยคือริสกีที่ดีกว่าปัจจัยดีกว่าอาหารดีกว่าสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัจจัยในโลกดุนยานี้ทั้งหมด ไม่มีสิ่งประทานให้ของอัลลอฮ์อันใด ไม่มีอะไรที่เป็นความดีที่มาจากอัลลอฮ์อันใดที่จะดีแล้วก็ประเสริฐ มากไปกว่าความซอบัตอดทน อัลลอฮฺอักบัร คนที่มาก่อนได้ไป คนที่มาหลังจากนั้นก็ได้ไปคนที่มาสุดท้ายเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีอะไรให้แก่เขาเลย ท่านนบีก็พูด ทั้งที่ใจของท่านนบีอยากจะให้พวกเขาจะตาย โดยที่ท่านนบีบอกหมดเปลือกเลยนะ บอกจากหัวใจอันบริสุทธิ์บอกจากใจจริงเลยนะถ้าฉันมีนะฉันจะไม่กักตุนฉันจะไม่กักเอาไว้เลย แม้แต่น้อย ไม่ได้กักให้แก่ตัวเองเลยแม้แต่น้อยถ้าฉันมีฉันจะให้ แต่ตอนนี้มันก็หมดไปแล้ว แต่รู้ไหมพวกท่านทั้งหลายรู้ไหม ริสกีสิ่งที่ประทานให้จากอัลลอฮ์ความดีที่อัลลอฮ์ประทานให้เนี่ยอะไรรู้ไหมดีที่สุดท่านนบีก็สอนในภาวะนั้นเลย สอนพวกเขาว่าไม่มีอะไรนะ ในเมื่อพวกท่านทั้งหลายไม่ได้ปัจจัยจากฉันในเมื่อพวกท่านไม่ได้อาหารจากฉันในเมื่อพวกท่านทั้งหลายไม่ได้การช่วยเหลืออะไรจากฉันเพราะฉันหมดแล้วไม่มีอะไรจะให้แล้วเนี่ยรู้ไหมอะไรที่ดีที่สุดดีกว่าการให้ของฉันเนี่ย ท่านนบีก็บอกว่าไม่มีอะไรที่อัลลอฮ์จะประทานให้แก่บ่าวของอัลลอฮ์ที่จะดีที่จะประเสริฐที่จะเลอเลิศไปกว่าความซอบัตอดทนที่อัลลอฮ์จะเพิ่มให้แก่พวกเขา ขอให้ซอฮาบะห์เหล่านั้นอดทน ท่านนบีเรียกร้องให้ซอฮาบะห์เหล่านั้นอดทนเพราะการอดทนคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด อดทนดีที่สุด อดทนจะนำไปสู่ความสำเร็จอดทนจะนำไปสู่ความดีงามอันมากมายมหาศาล โดยที่ไม่สามารถคำนวณนับได้อัลลอฮุอักบัร ริสกีที่ได้มา อาหารที่ได้มา ข้าวสาลีที่ได้มา ใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด แต่ความสบัดอดทนที่คนคนหนึ่งอัลลอฮ์เพิ่มพูนให้แก่เขา เขาจะใช้วันแล้ววันเล่าและอะไรรู้ไหมจะเป็นสิ่งตอบแทน กุรอานอายะหนึ่งในสุเราะห์อัซซุมัร สุเราะห์อัซซุมัรอายะที่10อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้นะครับว่าอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบ แท้จริง บรรดาผู้ที่มีความซอบัตอดทน <coughs> บรรดาผู้ที่มีความซอบัตอดทนเนี่ย จะได้ถูกตอบแทนรางวัลของพวกเขาโดยที่ไม่สามารถคำนวณนับได้ โดยที่ไม่มีการคิดคำนวณ อัลลอฮ์ตอบแทนให้มากเหลือเกิน อัลลอฮ์ตอบแทนให้อย่างมหาศาลสำหรับผู้ที่ มีความซอบัตอดทนในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้ เราท่านทั้งหลายก็ต้องวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ได้โปรดเพิ่มพูนความซอบัตอดทนให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ช่วยเหลือข้าพระองค์ให้ได้มีความซอบัตอดทนด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ ได้เมตตาโปรดปราน เราให้มีความซอบัตเพิ่มขึ้นด้วยเถิด นี่คือหน้าที่ของเรา หลังจากที่ท่านนบีบอกว่าไม่มีปัจจัยอันใดไม่มีริสกีอันใดไม่มีความดีอันใดที่เราจะได้รับหลังจากที่เราได้เป็นมุสลิมแล้วเนี่ยนะ หลังจากชีวิตของเราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วนี่นะไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าความซอบัตอดทนที่คนคนหนึ่งถูกประทานให้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ถ้าเป็นผู้ศรัทธารับอิสลามแล้ว อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์แล้ว ปราศจากความอดทนอะไรเกิดขึ้น สังเกตเห็นไหมคนที่จะถือศีลอดได้ตลอดรอดฝั่งต้องอดทน คนที่จะละหมาดครบ5เวลาต้องอดทนคนที่เป็นมุสลิมะจะออกไปไหนมาไหนและคุมฮิญาบได้ต้องอดทน คนที่จะแสวงหาริสกีแล้วก็หาเฉพาะริสกีที่ฮาลาลเฉพาะฮาลาลนี่นะเข้ามาสู่ครอบครัว ต้องอดทน ถ้าในชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยไม่มีความสบายอดทนนะพี่น้อง เราล้มเหลว ชีวิตจะล้มเหลวในทุกสิ่งทุกอย่าง จะละหมาดได้ยังไงล่ะถ้าไม่มีความสบายอดทน พอไปลำบากหน่อยพื้นที่ไม่มีหาเวลาไม่ได้ปั๊บ ขาดความสบายอดทนปั๊บละหมาดไม่สามารถดำรงได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาไม่มี ค้าขายที่จะไม่โกงเขา ทำไม่ได้เพราะอะไรขาดความสบายอดทน คนอื่นเขาโกงกันทั้งนั้นเลยคนอื่นเขาไขตาช่างคนอื่นเขาโกงกิโลกันทั้งนั้นเลยเรามาทำด้วยความซื่อสัตย์ แล้วเราจะได้ผลเราจะได้กำไรขนาดไหนแล้วคนอื่นก็โกงกำไรไปขนาดไหนแล้วถ้าไม่มีความสบายอดทนนะพี่น้อง ภารกิจต่างๆที่เรียกว่าอิสลามภารกิจของการเป็นผู้ศรัทธานี่จะล้มเหลว เพราะฉะนั้น อย่าได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ได้โปรดประทานริสกีได้โปรดประทานความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่ข้าพระองค์โดยที่ ไม่ได้ขอต่ออัลลอฮ์ให้ประทานความสบายอดทน พี่น้องคนที่ไม่มีความสบายจ่ายซะกาตไม่ได้ คนที่ไม่มีความสบายเสียสละไม่ได้ คนที่ไม่มีความสบาย ไม่สามารถที่จะทำอะไรอะไรที่เป็นความดีได้นานนักทำประเดี๋ยวประเดาหลังจากนั้นก็จะเลิกไปโดยที่ไม่มีการยืนหยัด เพราะฉะนั้น ซอบัตอดทนเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องฝึกฝนแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์เพิ่มความซอบัตให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ประทานความซอบัตความอดทนอันมั่นคงให้มันสถิตอยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ด้วยเถิด ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอในสิ่งที่มันเป็นปัจจัยที่มันดี ขอในสิ่งที่ดีๆที่ท่านนบียืนยันนะครับว่าไม่มีสิ่งดีอันใดที่อัลลอฮ์ประทานให้แก่ปวงบ่าวของพระองค์ที่มันจะดีและก็มันจะเลอเลิศไปกว่าความสมบัติอดทนขอตรงนี้กันบ้างหรือเปล่าพี่น้อง ต่อไปนี้ หลังจากละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ หลังจากที่เราขอดุอาอะไรอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยขอสักอย่างหนึ่งได้ไหมยาอัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดเพิ่มพูนความสบาตอดทนให้แก่ข้าพระองค์ได้เถิด ยาอัลลอฮ์ได้โปรดทำให้หัวใจของข้าพระองค์นั้น อดทนด้วยการยืนหยัดหนักแน่นอยู่กับความอดทนในศาสนาของพระองค์ได้เถิดยาอัลลอฮ์ เพราะด้วยความอดทนนี่แหละพี่น้อง ที่เราสามารถที่จะ ฝ่าฟันภารกิจต่างๆได้ อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเกิดว่าขาดความสบาตอดทนเมื่อไหร่เราจะล้มเหลว ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ประกาศ ประโยคหนึ่งให้แก่ผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ตระหนักถึงความสบาตอดทนตรงนี้ก็คือวะลัม อินนันนัสรมะอัศซับร จงรู้เอาไว้เถิดว่าความสำเร็จที่ชีวิตผู้ศรัทธาจะได้รับนั้นจะอยู่เคียงข้างความอดทน ดังนั้นก็ต้องทุ่มเทขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์ได้ประทานความสบาตอดทนให้พระองค์ได้เพิ่มความสบาตอดทนให้แก่หัวใจของเรามากๆนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.